จ้า วันนี้ใส่ใส่ชุดคาร์บอยด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ <laughs> แม่ค้าลอตเตอรี่ใส่ชุดคาร์บอยแล้ว วันนี้ใส่ถุงเท้าลายด้วยนะจ๊ะ นี่จะไปงานอสมเพิ่นค่ะเพิ่นก็เลยให้ใส่ชุดคาร์บอยไปเล่นปีใหม่หนาวๆนี่จ้าคาร์บอยเลยนะนี่บ้านพุ่มขาด <laughs> บ้านพุ่มขาดนี่ล่ะบ้านพุ่มใส่รองเท้าผ้าใบด้วยอิหยังหนาวหนาวหนาวโอ้ใส่แบบแบบรองเท้าเขานี่โอ้ยโอ้ยที่ใส่บ่เป็นละบาดนี้เอาเอาเอาไหมเอาไหมใส่ยังไงวะเหยียบส้นเสยเลยเว้ยโอ้เหยียบส้นจังไดโอ้ยไม่ใช่ใส่ไม่ได้แล้วบ่นี่โอ้ใส่ได้อยู่โอ้พอดีเลยพอดีเลยใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่เนี่ยโอ้รองเท้านี่พอดีเลยรองเท้าหลานด้วยเนี่ยรองเท้าหลานด้วยเนี่ยรองเท้าภูผา <laughs> อยากหัวจะฟ้องนี่ให้เศษไปทั่วถีบทั่วดงเลยอสมก็ได้เอ้ยรองเท้าหลานนะเนี่ยรองเท้าหลานเท้าหลานนะจ๊ะยังละโตเอาเงินมาให้บ่
เอาเอานั่นไปหดแต่น้ำมัน
อย่ามาเว้า
โอ้ยเอาแต่เอาแต่จะสีมันก็หนาหนาวนี่มันออกอยู่แล้วนะ
เออ
ครับ
เสื้อยังกับโถใหญ่ลอย
หนาหนาวนี่ออกจ้างนี่เลยอกเข่งเรื่องของเก่าอู้
ส่วนนี้นะ
ครับ
ออกดีเนาะมันบ่ได้เกี่ยวเด้นเกี่ยวเขาบ่ได้เกี่ยวเนาะ
มันหยุด อืม
มันหยุดเดินดิ
หยุดเกี่ยวเขาเลยมันก็มาเย็นเลยเด้
เออมันก็มาหนาวเลย
สี่พันสี่สามสิบเอ็ด
เป็นใดโตใดเท่าใด
เลยสองพันเก้า
เออเออเออพอได้ใส่อยู่ละไหนบินมันมาเอาไว้เจ้าของเขาสิได้กินบินเขาสิว่าเฮา <laughs> อยากยอมเงินเขา <laughs> เออ ให้พี่ชาซื้อให้ เงินย่างเพิ่นเงินย่างเพิ่นสัญญากับให้โอ้ได้ออกดีไว้ได้ตั้ง สี่พันไว้เที่ยวนี้ปิวเออปิว พอได้ใส่แล้วคุณนายปิว คันแม่นกรีดเองสิได้แหละหลายว่าให้เขากรีดก็ดีแหละมันบ่มันดอกเขาทำงานเขาก็เหนื่อยหรอก มันสิได้หลายๆอย่างจังได ได้สี่พัน ได้ได้มันว่าได้เท่าใดมันว่าได้เจ็ดเข่งมันว่าเท่าใดนี่แหละประมาณเท่าใดดอก ได้หลายติเจ้
มาเรียนนี่
ไหนคือดึงบ่ได้ นี่มันขับบ่ เอื้อ มันบ่ได้ขับเด้แต่เรามันอัน มันใส่บ่เคยใส่มันก็บ่สงสัย
พอแล้วอร่อย
ข่อยบ่แม่นเจ้าของเนาะข่อยสิได้ให้เจ้าเฮ็ดหยังล่ะ ข่อยบ่แม่นเจ้าของเว้ย <laughs> เออเดี๋ยวสิบอกปิวให้ดอกเดี๋ยวสิบอกปิวให้เขาให้เองเขาดอกอย่ามาบอกว่าข่อยรายงานเขาเถอะ ข่อยบ่แม่น <laughs> แต่ไปขอหมวกบามาด ขอหมวกบามาดหมวกคาวบอยบามาดมี มึงบ่ต้องสั่งเฮ็ดหยังดอกกูเฮ็ดเองหมดแล้วสมอง เดี๋ยว นะอุ้ย <laughs> มาแต่เว้าอยู่เนาะค่ะเนาะโอ้ยช่ำนี้ก็ได้ค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ามาภูผานี่ด้วยจ้าโอ้มื้อนี้แต่งตัวคาวบอยเลยนะจ้า